ประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยประชาธิปไตยสองขากับหนึ่งขา ประชาธิปไตยสองขาเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบที่สุดเจริญที่สุดดีที่สุด เป็นประโยชน์ที่สุดต่อทุกชีวิตส่วนประชาธิปไตยขาเดียวคือประชาธิปไตยขาหักขาเป๋เนี่ย แล้วประเทศไทยของเราก็จำเป็นจะต้องรับประชาธิปไตยขาเดียวมาด้วยเป็นค่านิยมของโลกเรื่องการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยขาเดียวในประชาธิปไตยเลือกตั้ง ประชาธิปไตยสองขานี่เป็นประชาธิปไตยที่มี นะ ทั้งรูปทั้งนาม ก็มีสถาบันพระมหากษัตริย์และก็มีประชาชน ในกลุ่มย่อยนั้นก็มีในในภาพย่อยอยู่ในนั้นก็มีกลุ่มของคนดี นะที่มีผู้นำและสมาชิกกลุ่มที่ดี คำว่าประชาธิปไตยสองขานี่คืออะไร คำว่าประชาธิปไตยสองขาคือประชาธิปไตยที่มีทั้งรูปทั้งนาม ในเบื้องต้นเนี่ยรูปก็คือ ประชาชนนี่แหละเป็นรูปนามก็คือพระมหากษัตริย์หรือผู้นำที่มีคุณธรรม เป็นนาม นามแห่งความดีงาม เพราะพระมหากษัตริย์จะต้องหรือผู้นำที่ดีแท้ๆเนี่ยจะปฏิบัติ นะ ความดีงามเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นมาข้ามภพข้ามชาติมา จนมาถึงชาตินี้ก็ภาคเพียรปฏิบัติต่อยิ่งถ้าเป็นรูปธรรมก็ ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ก็จะได้ ฝึกฝนจริยวัตรต่างๆมีการฝึกฝนจริยวัตรที่เป็นประโยชน์ ที่เหมาะควรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างนี้เป็นต้นนะก็ฝึกฝนกันมา มีกฎมณฑลบาลฝึกฝนจริยวัตรมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ นะอย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสในพานบัณฑิตสูตรว่าโอ้ผู้ที่อยู่ในสถานะสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ นะ หรือแม้แต่ผู้นำพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าผู้นำที่ดีคฤหบดีที่ดีผู้นำที่ดี นะก็ต้องฝึกความดีมาข้ามภพข้ามชาติมาทั้งนั้น ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาเป็น พระมหากษัตริย์หรือจะเป็นผู้นำกลุ่มที่ดีได้เนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่โอ้โหฝึกกันมาข้ามภพข้ามชาติมาเลย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจะมีพลังแห่งความดีที่มั่นคงยั่งยืน และจะเกิดเป็นสภาพราชประชาสมาสัยในพระมหากษัตริย์กับประชาชน เป็นสภาพราชประชาสมาสัยคือเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเสริมหนุนกัน ด้วยพลังแห่งความดีงามด้วยพลังแห่งประโยชน์สุขที่แท้จริง พระมหากษัตริย์ก็สร้างประโยชน์ให้กำลังใจเป็นศูนย์รวมน้ำใจให้กับประชาชน นะประชาชนก็ทำประโยชน์ นะแล้วก็ให้กำลังใจกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยพูดภาษาบ้านๆเลยนะอย่างนี้เป็นต้น ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันด้วยพลังแห่งคุณงามความดี จึงเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบที่สุดคืออำนาจของทุกชีวิตนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของทุกชีวิต อำนาจของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน อย่างแท้จริงเลย ประชาก็คือประชาชนอธิปไตยก็คืออำนาจ อำนาจพลังความรู้ความสามารถแสนยานุภาพ ที่เป็นประโยชน์ต่อ ทุกชีวิตเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง เพราะอำนาจแห่งความดีงามเท่านั้นที่เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต ถ้าไม่ใช่อำนาจแห่งความดีงามไม่เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตหรอก อำนาจแห่งความดีงามนี่แหละเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต นี่เป็นสัจจะที่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นนี่คือประชาธิปไตยที่แท้จริงที่มั่นคงยั่งยืนเลย ไม่ต้องเลือกตั้งจะเลือกตั้งไม่เลือกตั้งก็ได้นี่ก็ไม่ต้องเลือกตั้งเป็นไปโดยสัจจะเลย เป็นไปโดยสัจจะเลยว่าใครจะเป็นผู้นำใครจะเป็นผู้ตาม นะเป็นไปโดยสัจจะเลยแล้วทุกฝ่ายเกื้อหนุนกันด้วยพลังความดี นะคำว่ารูปกับรูปของประชาชนเนี่ยนะเป็นเด่นนะคำว่านามก็คือ นามแห่งความดีงามของผู้นำ ที่ผู้ตามก็ทำความดีงามตามผู้นำนั่นแหละ ไปเป็นลำดับลำดับ จึงมีรูปมีนามแห่งความดีงามที่สมบูรณ์แบบ มีรูปมีนามแห่งความดีงามที่สมบูรณ์แบบและพัฒนากันต่อเนื่องที่มั่นคงยั่งยืน จึงเป็นพลังที่เป็นประโยชน์มั่นคงยั่งยืนเลย นะอันนี้ จะเลือก จะบางครั้งจะต้องใช้เสียงส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ของคนดี ที่พระเจ้าตรัสอปริหานิยธรรมธรรมที่พาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกก็คือเสียงส่วนใหญ่ของคนดี เป็นเสียงส่วนใหญ่ของคนดีไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ที่ปนกันเละเลยทั้งดีทั้งชั่ว หรือบางครั้งผู้นำจะต้องตัดสินใจก็เป็นผู้นำที่ตัดสินใจในกาละอันควร ก็จะตัดสินใจก็เหมือนกันกับประชาธิปไตยทั่วไปก็ต้องมีผู้นำตัดสินใจเหมือนกันนั่นแหละเลือกขึ้นมาก็ผู้นำตัดสินใจแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้นำที่ไม่ได้ ไม่ได้คัดกรองมาก่อนไม่ได้ไม่ได้มีพื้นฐานแห่งความดีงามคือคนดีคนไม่ดีปนกันเละไปหมด นะอย่างนี้เป็นต้น เลยบางครั้งก็ได้ผู้นำไม่ดีบางครั้งก็ได้ผู้นำดีแต่ผู้นำดีก็โชคดีไปแต่ก็ไม่มั่นคงยั่งยืนหรอก บางครั้งก็ได้ผู้นำไม่ดีสลับไปสลับมาอย่างนั้น นะ ดังนั้นในการตัดสินใจในอปริหานิยธรรมที่พระเจ้าตรัสว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกก็คือ เสียงส่วนใหญ่ของคนดี และพระเจ้าก็ให้เชื่อ ให้เคารพศรัทธาเชื่อมั่นในผู้นำที่ดี นะผู้นำที่ดีนั่นนะ นะเพราะงั้นสรุปแล้วบางครั้งผู้นำก็จะเป็นคนตัดสินใจ บางครั้งก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ของ ทั้งผู้นำผู้ตามนะอย่างนี้เป็นต้นนะแต่เสียงทั้งหมดนั้นเป็นเสียงของคนดีมีปัญญาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดประโยชน์สุขอย่างแท้จริงต่อทุกๆชีวิตต่อส่วนรวม อันนี้แหละเป็นพลังรวมที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาพใหญ่ของสังคมประเทศชาติก็มีพระมหากษัตริย์นะสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน นะส่วนภาพย่อยก็จะมีกลุ่มต่างๆนะภาพย่อยก็มีกลุ่มต่างๆที่มีผู้นำแล้วก็สมาชิกกลุ่มอย่างนี้เป็นต้นมีทั้งภาพรวมภาพย่อย นะ ในประเทศในสังคมประเทศชาติที่สานพลังกันอยู่ทุกพลังสานพลังกันอยู่ แล้วก็เติมเต็มไปในทุกองค์กร พลังแห่งความดีงามนี้เติมเต็มไปในทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่า อาชีพราชการองค์กรอิสระราชการหรือว่า ประชาชนทั่วไป อาชีพต่างๆอย่างนี้เป็นต้น พลังนี้ก็เติมเต็มไปหมดเลย นี่เป็นพลังที่คุ้มครองประเทศอย่างแท้จริง นะและพลังนี่แหละเป็นพลังที่ ควบคุมประชาธิปไตยขาเดียว ประชาธิปไตยขาเดียวนี่เป็นประชาธิปไตยที่ ก็คือการเลือกตั้งนั่นแหละ มีแต่รูปแต่ไม่มีนาม ประชาธิปไตยขาเดียวมีแต่รูปแต่ไม่มีนาม เขามีแต่รูปว่ามีการเลือกตั้ง แต่ไม่มีนามแห่งความดีงามของผู้นำและผู้ตาม ไม่มี หรือมันจะมีปนๆบ้างอ่ะผู้นำผู้ตามที่ดีๆแต่มันจะมีสัดส่วนที่น้อย ส่วนใหญ่จะมีสัดส่วนของ ผู้นำผู้ตามที่ไม่ดี ปนอยู่มาก เป็นสัจจะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนอวิชชาคนไม่รู้หรือว่าคนโง่เยอะ เยอะกว่าคนฉลาดเยอะกว่าคนมีปัญญาที่แท้จริง อย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นยังเป็นประชาธิปไตยล้าหลัง ประชาธิปไตยขาเดียวนี่ยังล้าหลังมากเลยประชาธิปไตยเลือกตั้งเนี่ยล้าหลังยังไงคนที่มาสมัครนี่ก็ไม่ได้ กำหนดกรอบ กำหนดคุณสมบัติว่าต้องเป็นคนดีเท่านั้นนะจึงจะมาสมัครได้ คัดคนดีมีปัญญามีความรู้ความสามารถเท่านั้นนะจะมาสมัครเป็นผู้นำไม่ไม่ได้กำหนดกรอบวันนี้ไม่มีไม่ได้ให้ค่าในสิ่งเหล่านี้ หรือแม้แต่คนมาเลือกก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นผู้คนที่ดีมีปัญญาเท่านั้นนะที่จะมาเลือกปนกันเละเลยทั้งคนดีคนไม่ดีคนโง่คนฉลาดปนกันเละเลย แล้วส่วนใหญ่เป็นไงอ่ะโง่ๆนะเยอะอ่ะถูกซื้อเสียงอ่ะเยอะอ่ะ <laughs> ถูกหลอก ด้วยข้อมูลต่างๆด้วยนโยบายต่างๆเยอะแยะไปหมดอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ยังเป็นประชาธิปไตยล้าหลังยังโอ้ยังอนุบาลมากเตรียมอนุบาลเลย นะ เตรียมอนุบาลแต่จะเต็มไปด้วยปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะ นะไร้เดียงสา ประชาธิปไตยขาเดียวเนี่ยประชาธิปไตยไร้เดียงสา ยังเต็มไปด้วยปัญหาเยอะเต็มไปด้วยกิเลสโลภโกรธหลงเยอะ เพราะฉะนั้นปัญหาเพียบ เยอะแยะไปหมดประชาธิปไตยขาเดียว ทั่วโลกเดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะประชาธิปไตยเลือกตั้งก็เป็นปัญหาไปทั่วเลยแล้วก็ไม่เห็นมีประเทศไหนประชาธิปไตยเลือกตั้งแล้วปัญหาต่างๆเบาลงน้อยลงน้อยลงไม่มีมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปัญหาต่างๆเพิ่มขึ้น แต่ด้วยความรู้เขามีแค่นั้นค่านิยมมีกันอย่างนั้นประเทศไทยก็ต้องรับ ประชาธิปไตยขาเดียวนี่มาด้วย มันก็จำนนนะประเทศไทยก็ต้องรับมาแต่ประเทศไทยฉลาด นะแม้มีประชาธิปไตยขาเดียวก็ยังมีประชาธิปไตยสองขาซ้อนอยู่ในนั้นแล้วคอยควบคุมประชาธิปไตยขาเดียวอยู่ คอยดูแลคอยควบคุมอยู่เพราะว่ามันขาเดียวมันขาหักขาเป๋ ไม่มีวิญญาณของความดีงามเนี่ยมันไม่ใช่ที่พึ่งแท้แล้วล่ะ นะอย่างนี้เป็นต้น มันก็ต้องคอยควบคุมคอยดูแลประชาธิปไตยขาเดียวก็ใช้ประชาธิปไตยสองขานี่แหละ ดูแลประชาธิปไตยขาเดียวผ่านองค์ประกอบทุกอย่าง พลังความดีของคนดีทุกภาคส่วนผ่าน ไปเป็นพลังแห่งความดีงามใน นะ ทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระนะ นะตุลาการองค์กรอิสระต่างๆข้าราชการหรือคนดีทุกภาคส่วน ผ่านพลังความดีงามไปสู่ องค์ประกอบเหล่านี้เพื่อที่จะตรวจสอบเพื่อที่จะควบคุมประชาธิปไตยขาเดียว ไม่เช่นนั้นประชาธิปไตยขาเดียวจะสร้างปัญหาเยอะมากเลย พวกขาเดียวมีแต่รูป นะเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนรูปการเลือกตั้งเลือกผู้นำแต่ไม่มีนามแห่งความดีงามที่โดดเด่น ไม่มีงามนามแห่งความดีงามที่โดดเด่นไม่มี ไม่มีความดีงามที่เด่นชัดสมบูรณ์แบบเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่มีไม่มีความดีงามเป็น โดดเด่น แต่ส่วนใหญ่จะมี ความไม่ดีโดดเด่น <laughs> ความไม่ดีอาศัยเรื่องเงินทอง นะเป็นนายทุนเป็นเงินทองเป็นคนมีอำนาจมีเพื่อนฝูงมากแต่เป็นในเชิงที่เป็นมาเฟียเป็นในเชิงที่นิสัยไม่ดีเป็นส่วนใหญ่ที่เวลาเลือกตั้งแล้วมักจะนะมักจะได้รับเลือกตั้งขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น จึงเป็นปัญหาเยอะแยะไปหมดต้องสร้างกฎสร้างเกณฑ์อะไรมาควบคุมเยอะแยะไปหมด นี่แหละประเทศไทยเราก็เห็นปัญหาอันนี้ว่าโอ้ เชื้อไอ้ประชาธิปไตยขาเดียวเนี่ยมันระบาดไปทั่วโลกแล้วมันก็ ระบาดเข้ามาในประเทศไทยมันจะเล่นงานประเทศไทยให้ได้รับความเสียหายให้ได้รับความเดือดร้อน ประเทศไทยเราประชาธิปไตยสองขาจึงมีปัญญา รบกันด้วยปัญญาเลยแหละกับประชาธิปไตยขาเดียว จึงมีปัญญาที่จะดูแลควบคุมประชาธิปไตยขาเดียว นะสิ่งไหนดีก็ส่งเสริมไม่มีปัญหาสิ่งไหนไม่ดีก็ช่วยต้านช่วยแก้ จึงมีพลังคานกัน มันเป็นของคลาสสิกมากอาจารย์ไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่ไม่เก่ง นะ เพราะประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ฟังให้ชัดนะฟังอันนี้ให้ชัดเลย ประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ประชาธิปไตยที่แท้จริงคือเสียงที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อยก็ตาม เสียงใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อยก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนั่นคือประชาธิปไตยที่แท้จริงนั่นคืออำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ประชาธิปไตยขาเดียวเนี่ยมักจะอ้างเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนใหญ่โดยไม่ดูคุณภาพของเสียงส่วนใหญ่นั้นผลของเสียงส่วนใหญ่นั้นว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อประชาชน นี่คือความตื้นเขิน ความตื้นเขินของประชาธิปไตยขาเดียวก็อยู่ตรงนั้นแหละ ตื้นเขินจริงๆเลยนะ ตื้นเขินมากเลยขาเดียวเนี่ยนะ เออพี่คนพิการอย่างนั้นนะ เดินกระย่องกระแย่งเดินขาเดียวเป็นคนเดินขาเดียวรู้จักไหม กระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งไม่มีความมั่นคงอะไรล้มได้ง่ายๆ ก็ล้มสิมันไม่มีคุณงามความดีเป็นแก่นเป็นแกน ก็มีแต่ล้มได้ง่ายๆพังได้ง่ายๆ แล้วคนก็หลงลมกันได้ง่ายๆแล้วนึกว่าประชาธิปไตยคือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนไม่ใช่ คำว่าประชาธิปไตยคือ เสียงที่เป็นอำนาจต่อประชาชน ประชาก็คือประชาชนอธิปไตยก็คืออำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชน สิ่งใดจะเป็นอำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชนนั้นจะเป็นเสียงส่วนใหญ่ก็ได้จะเป็นเสียงส่วนน้อยก็ได้แต่ต้องเป็นอำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชน นี่คือสัจจะอันนี้ และเสียงที่เป็นอำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชนต้องเป็นเสียงแห่งความดีงามเท่านั้น มันก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ของคนดีกับเสียงส่วนน้อยของคนดี จึงจะเป็นเสียงที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง บางครั้งก็ใช้เสียงส่วนใหญ่ของคนดี บางครั้งก็ใช้เสียงส่วนน้อยของคนดี อย่างนี้เป็นต้นถ้าเข้าใจอันนี้ ก็จะไม่ได้สงสัยอะไร แต่ก็ดีที่ทุกประเทศทั่วโลกก็ยังเคารพศาลเคารพองค์กรอิสระ เคารพศาลเคารพองค์กรอิสระเคารพการตัดสินใจ ของ ผู้นำหรือองค์ประกอบของศาลขององค์กรอิสระ ก็ยังเคารพในสิ่งนี้อยู่ ทั่วประเทศได้จำนนว่ามันต้องมีศาล ประเทศใดก็ตามไม่มีศาลเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยนะ ถ้าไม่มีศาลเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย อ่า ทำไมถึงว่าวุ่นวายไปหมดล่ะถ้าไม่มีศาลเนี่ย อ้าวไม่มีศาลตัดสินคนก็ใครก็ว่าใครถูกใครก็ว่าใครถูกก็ โอ้ ทะเลาะกันตายฆ่ากันตายเหมือนตอนเนี้ยสงคราม รัสเซียยูเครนนี่ก็ไม่มีศาลตัดสินนะใครก็ว่าใครถูกก็ซัดกันเละเลย สงครามตะวันออกกลางนี่ก็ไม่มีใคร มาตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะใครก็ว่าใครถูกใครก็ว่าใครถูกเป็นไงอ่ะไม่มีกรรมการตัดสินอ่ะไม่มีศาลอ่ะเป็นไงอ่ะ ใส่กันเละเลยยกพลใส่กันเละเลย อ่ะอย่างนี้เป็นต้น นี่เรียกว่าเสียงส่วนใหญ่หรือไง นี่เรียกว่าเสียงส่วนใหญ่เหรอ นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ใส่กันเละเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะถ้าไม่มีการตัดสินในยะเดียวกันในประเทศใดๆก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีผู้ตัดสินผู้ตัดสินก็ไม่ใช่จะต้องเป็นจำนวนมาก ผู้ตัดสินก็ มีคนเดียวหรือมีไม่กี่คน อย่างเช่น เขาเล่นกีฬากันอย่างเงี้ยเขาเล่นกีฬาก็ต้องมีกรรมการนะตัดสินนะใช่ไหม เล่นกีฬาก็ต้องมีกรรมการตัดสินนะกีฬาฟุตบอลกีฬาอะไรก็ช่างต้องมีกรรมการตัดสิน ถ้าไม่มีกรรมการตัดสินเป็นไงชกปากกันตายเลยเละเลยใช่ไหม แล้วตกลงใครมีอำนาจกันแน่ล่ะเจ้าก็ไหนบอกประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเวลาไปแข่งกีฬากันทำไมไม่เอาเสียงส่วนใหญ่ของนักกีฬาล่ะมากกว่าผู้ตัดสินอีก ใช่ไหม นักกีฬาจำนวนมากกว่าผู้ตัดสินอีกนะ <laughs> อ้าวแล้วทำไมต้องมีผู้ตัดสิน นี่ตัวเขาก็จำนนเหมือนกันนะว่าคุณจะไปเอาเสียงส่วนใหญ่บ้าๆบอๆเนี่ยมันไปไม่รอดเหมือนกันนะ เพราะทุกฝ่ายก็อยากชนะกันหมดนะใช่ไหม เล่นกีฬาใครไม่อยากชนะบ้างอ่ะ ก็อยากชนะกันหมดอ่ะฝ่ายไหนก็อยากชนะหมดแล้วเราเอาไงดีอ่ะ ถ้าไม่มีผู้ตัดสินถูกผิดนี่ก็ไปไม่รอดเลยใช่ไหม ก็ต้องมีผู้ตัดสินถูกผิดใช่ไหมนักกีฬาเยอะแยะไปหมดก็ต้องมีผู้ตัดสินทั้งถูกทั้งผิดอ่ะ นะอย่างนี้เป็นต้นใครถูกใครผิดอะไรต่างๆนานา ก็ต้องมีผู้ตัดสินเท่านั้นแหละ นะ แข่งกีฬากันก็ต้องมีผู้ตัดสินเนี่ยอ๋อฝ่ายสื่อ search ฟุตบอล search นู่น search นี่อ๋อนะก็จะเห็นภาพผู้ตัดสิน นะวิ่งไปวิ่งมาเป่าปีดปาดปีดปาดแต่ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> กีฬาไหนก็ได้อ้าวนะ อ่านั่น <laughs> เออ นะมันก็ต้องมีผู้ตัดสินเท่านั้นแหละไม่มีไม่ได้หรอกนะ นี่พูดถึงกีฬาพูดถึงสังคมก็เหมือนกันนะ พูดถึงสังคมเนี่ยก็ต้องมีผู้ตัดสินมันไม่มีผู้ตัดสินไม่ได้หรอก ต้องมีผู้ตัดสิน เวลามันมีปัญหาขัดแย้งกันค้านแย้งก็ต้องมีผู้ตัดสินมีศาลมีองค์กรอิสระมีข้าราชการ ที่ต้องตัดสินเหลี่ยมนั้นมุมนี้ แง่นั้นเชิงนี้ ขนาดในรัฐสภายังต้องมีผู้ตัดสินเลยนะยังมีประธานรัฐสภาอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องมีผู้ตัดสินทั้งนั้นแหละ อันนี้แหละนะเป็นหัวใจสำคัญที่ ทั่วโลกเขาก็ปฏิเสธผู้ตัดสินไม่ได้ ทั่วโลกก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วผู้ตัดสินต้องมีจำนวนน้อย เห็นไหมนี่คืออำนาจของผู้ตัดสิน ประเด็นก็คือว่าทำยังไงผู้ตัดสินจะเป็นคนดีมีคุณธรรม ถ้าผู้ตัดสินเป็นคนดีมีคุณธรรมก็ตัดสินให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม นี่มันเป็นอย่างนี้ ก็ตัดสินให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมถ้าผู้ตัดสินเป็นคนไม่ดีไม่มีคุณธรรมก็ตัดสินให้เกิดผลเสียต่อส่วนรวม นะมันก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นในสังคมประเทศชาติของไทยเราจึง ฉลาดที่จะล้อมพลังความดีกันแล้วก็ นะสร้างผู้ตัดสินขึ้นมาเติมเต็มพลังความดีจัดสรรองค์ประกอบในการสร้างในการคัดสรร นะผู้ตัดสินให้เป็นคนดีมีคุณธรรม ตอนนี้นี่พลังไปจนถึงว่า โอ้นะคนที่จะมาบริหารในรัฐสภาได้นี่ต้องมีจริยธรรมมีความซื่อสัตย์นี่เอาความดีเข้าไปถึงขั้นนั้นแล้วตอนนี้ ความดีไม่ใช่จะอยู่แต่ในศาลจะอยู่แต่ในองค์กรอิสระอยู่ในข้าราชการหรืออยู่ในประชาชนอาชีพต่างๆแล้ว หรือชนชั้นต่างๆแล้วพลังความดีนั้น แม่จะว่าเข้าไปก็เป็นความก้าวหน้าบุกเข้าไปจนถึง รัฐสภาแล้วแต่ก่อนเข้าไม่ถึง พลังความดีเข้าไม่ถึงรัฐสภาสมัยแต่ก่อนเข้าไม่ถึงโอ้โหพวกนักการเมืองชั่วเนี่ยต้านแหลกลานเลยนะไม่เอา มาตรฐานจริยธรรมความซื่อสัตย์ไม่เอาแต่ตอนนี้นี่โอ้นี่อาจารย์เห็นความก้าวหน้าของพลังความดีในประเทศไทย สามารถที่จะ น่าเติมเต็มพลังความดีเข้าไปถึงรัฐสภาเลยตอนนี้ว่า เนี่ยรัฐมนตรีนี่นะถ้าไม่มีจริยธรรมไม่ซื่อสัตย์นี่เป็นไม่ได้เห็นไหมเห็นความก้าวหน้าไหมในประเทศไทย นี่แหละโอ้โหรัฐบาลอุ๊งอิ๊งถึงไปไม่เป็นเลยตอนนี้เนี่ยจะแต่งตั้งใครขึ้นมาก็โอ้โหโดนหรือเปล่าวะเนี่ย นะ ไม่ซื่อสัตย์หรือเปล่าผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมก็ตั้งยากๆแล้วแต่ก่อนจะตั้งใครก็ตั้งปืดปืดปืด อ่าใครมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ปืดปืดปืดเลยแล้วก็ โอ้โหกอบโกยสบายๆเลย ถึงตอนนี้นี่ปวดหัวแล้วรัฐบาลไหนก็ปวดหัวหมดแล้วถ้าเป็นคนไม่ดี นะแต่ถ้าเป็นคนดีสบายๆไม่ปวดหัวอะไรหรอก เป็นคนไม่ดีก็ลำบากแล้วตอนนี้นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยเล่าให้ฟังว่า ประเทศไทยก็มีปัญญามีสติปัญญาว่าถ้าจะต้องรับ วิธีการทางทางโลกเขาเข้ามาวิธีการประชาธิปไตยขาเดียวเข้ามาเลือกตั้งเนี่ยเห็นแล้วมันเป็นปัญหามาตั้งแต่ โอ้ยสมัย เปลี่ยนระบอบการปกครองในรัชกาลที่เจ็ดนั่นนะสองสี่เจ็ดห้าใช่ไหม นั่นนะ ตั้งแต่สมัยนู้นนะ เปลี่ยนระบอบการปกครองอ่ะสองสี่เจ็ดห้า ตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ พอเปลี่ยนมาปุ๊บมีการเลือกตั้งมีปัญหามาตลอดกาลนานเลยเขาเห็นแล้วโอ้โหเฮ้ยการเลือกตั้งนี่มัน มันสร้างปัญหาเยอะเหลือเกินแย่งชิงกันเหลือเกินมันเป็นแดนที่คนชั่วไปแสวงหา อำนาจแสวงหาผลประโยชน์ คนเต็มไปก็เต็มไปด้วยกิเลส ไปแสวงหาอำนาจแสวงหาผลประโยชน์กันอยู่ในการเลือกตั้งนี่แหละ คนก็จะเบื่อเกินการเมืองโอ้สกปรกสกปรกสกปรก มีแต่ คดโกงมีแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวมีแต่เล่ห์เชิง โอ้อะไรก็ไม่รู้สกปรกสกปรกสกปรกกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆประเทศไทยก็เห็นแล้วแบบนี้โอ้ตาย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 และตาย คนดีในประเทศไทยทุกภาคส่วน เห็นแล้ว โอ้แบบนี้ไม่รอดหรอกต้องสร้างประชาธิปไตยสองขามาให้เข้มแข็งแล้ว คอยแก้ไข คอยควบคุมประชาธิปไตยขาเดียว คอยควบคุมประชาธิปไตยขาเดียวแล้วพัฒนาการก็มีมาเป็นลำดับลำดับ มีพัฒนาการมาเป็นลำดับลำดับควบคุมประชาธิปไตยขาเดียวอย่าให้ทำชั่วสิ่งไหนดีก็ส่งเสริมสิ่งไหนไม่ดี ควบคุมแก้ไข นี่เป็นความเจริญของประเทศไทยตอนนี้เจริญที่สุดเลยเอาจนโอ้โหรัฐบาลที่ว่ามีเสียงมากๆมากๆมากๆรวบรวมเสียงได้เยอะแยะไปหมด ไปไม่เป็นเลยตอนนี้ <laughs> ไปไม่เป็นเลยเพราะว่ามีกฎเกณฑ์ควบคุมแล้วมีพลังความดีของคนดีนั้นทำเพิ่มขึ้นไป คนดีก็ทำดีเพิ่มขึ้นไปลดกิเลสไปทำสิ่งที่ดีไปเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันสานพลังกันไป แล้วมีกฎมีเกณฑ์ นะมีกฎมีเกณฑ์ของ รัฐธรรมนูญมีกฎมีเกณฑ์ของแผนยุทธศาสตร์ชาติอย่างนี้เป็นต้นนะมีองค์ประกอบต่างๆที่ ร่างเอาไว้นอกจากร่างเป็นกฎเป็นเกณฑ์เอาไว้แล้วก็ส่งคนดีเข้าไปควบคุมด้วย มันมีแค่กฎเกณฑ์อย่างเดียวไม่พอหรอกเอาไม่อยู่หรอกกฎเกณฑ์อย่างเดียวก็เอาไม่อยู่หรอกต้องมีคนดีด้วย เขียนกฎเขียนเกณฑ์ไปอย่างเดียวสุดท้ายก็ส่งคนชั่วมาใช้กฎเกณฑ์นั้นมันก็แล้วเลยแหละนะไปไม่รอดหรอก กฎเกณฑ์อย่างเดียวเอาไม่อยู่นะ อย่าคิดว่าเขียนกฎเกณฑ์ไว้ดีไว้รอบคอบแล้วจะเอาอยู่นะเอาไม่อยู่แต่ต้องมีกฎเกณฑ์ไหมต้องมี แต่มีอย่างเดียวเอาไม่รอดมันต้องมีคนดีเข้าไปใช้กฎเกณฑ์เหล่านั้นด้วย มันต้องสร้างคนดีขึ้นไปให้มากๆเพื่อจะไปใช้กฎเกณฑ์เหล่านั้น นะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่สร้างคนดีให้มากๆแล้วก็แล้วเลย นะเพราะประชาธิปไตยสองขาจึงต้องเข้มแข็งแล้วก็สร้างคนดีทุกภาคส่วนขึ้นไปแล้วก็มีกฎมีเกณฑ์รองรับช่วย เพราะคนในโลกนี่นะจะไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ได้หรอกไม่มีระเบียบวินัยไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ได้ พระพุทธเจ้ายกให้ยกสติวินัยให้ว่าผู้ที่ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์นั้น ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์ไม่ต้องเอากฎหมายกฎเกณฑ์ระเบียบวินัยไปควบคุมนั้นท่านยกให้พระอรหันต์เท่านั้น นักบวชหรือฆราวาสที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้นที่ท่านยกให้เพราะท่านเป็นคนดีอยู่แล้วท่านลดกิเลสอยู่แล้วยกให้ท่านไปเลยไม่ต้องเอากฎเกณฑ์ไปควบคุมท่าน แต่ คนอื่นๆที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่นี่นะยังมีความชั่วอยู่มีกิเลสตัณหาอยู่ไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบไม่มีกฎเกณฑ์ตายอย่างเดียวเลยอันเนี้ย นะพระพุทธเจ้าจึงต้องตราวินัยไว้สำหรับ นะตราวินัยก็คือตรากฎเกณฑ์นั่นแหละไว้ลงโทษสำหรับคนที่ นะยังมีกิเลสอยู่ ยังปฏิบัติศีลไม่สมบูรณ์ นะแล้วก็เป็นคนส่วนใหญ่ในโลกด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ได้หรอกก็จะต้องฉลาดคนไทยต้องฉลาดร่างกฎเกณฑ์ ในการควบคุมคนที่ เนี่ยไม่ซื่อสัตย์ คนที่ยังผิดจริยธรรมอยู่ทุกระดับนี่แหละโดยเฉพาะพวกที่จะมาบริหารนี่ ต้องร่างไว้อย่างละเอียดแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ส่งคนดีสร้างคนดีนี่คอยควบคุมคอยดูแล นะอะไรที่ไม่ดีก็ ช่วยต้านช่วยลงโทษ สิ่งที่ดีก็ส่งเสริมไปอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ พัฒนาการประชาธิปไตยไทย ที่กำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ตอนนี้แต่ดูเหมือนมันลุ่งลิ่ง มันลุ่งลิ่งเฉพาะประชาธิปไตยสองไอ้ขาเดียวนี่หรอก มันลุ่งลิ่งเฉพาะประชาธิปไตยขาเดียวไอ้เลือกตั้งเนี่ยมันกำลังลุ่งลิ่งล่อแร่อยู่เนี่ยเรากำลังจะ พินาศไปอยู่เนี่ยนะแต่ก็ต้องมีโครงสร้างไว้เออมีโครงสร้างเลือกตั้งไว้แต่ยังไงก็ตามไอ้ขาเดียวที่ไม่มีคุณธรรมไม่มีความดีเนี่ย ให้หมดอำนาจไปให้อำนาจน้อย นะ แล้วส่งเสริมคนมีอำนาจขึ้นมาคนส่งเสริมคนดีขึ้นมา แม้จะต้องเลือกตั้งคนไทยก็พยายามส่งเสริมคนดีเห็นไหมให้มีจริยธรรม นะให้มีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างเงี้ยต่อไปคนไทยจะมีปัญญามากขึ้นว่าพวกขี้โกงพวกไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมัน สร้างปัญหาเนี่ยโอ้บรรลัยจริงๆ สร้างปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยต้องมาทางซื่อสัตย์เสียสละดีกว่า ต่อไปคนไทยนี่จะจะรัก จะต้องการคนซื่อสัตย์เสียสละ จะต้องการคนซื่อสัตย์เสียสละ เพราะจะเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมอย่างแท้จริง ซื่อสัตย์เสียสละ มีความรู้ความสามารถ นะในการแก้ปัญหาและพัฒนาประโยชน์ให้กับ สังคม ต่อไปคนไทยจะต้องการสิ่งนี้เราจะสนับสนุนสิ่งนี้จะมีปัญญารู้สิ่งนี้ ก็จะเติมเต็มกันและกันจะเลือกสิ่งนี้เดี๋ยวคอยดูนะประเทศไทยจะมีปัญญามากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเห็นความล้มเหลวของประชาธิปไตยขาเดียวประชาธิปไตยที่ โอ้ นะประชาธิปไตยที่เต็มไปด้วยคนคดโกง นะไม่ซื่อสัตย์ไม่เสียสละอย่างแท้จริงนี่แหละนะ ก็จะต้อง ช่วยกันแก้ไขจัดการ นะเห็นมีปัญญาเห็นก็ช่วยกันแก้ไขช่วยกันจัดการ แล้วสร้างประชาธิปไตยสองขาขึ้นมาทั้ง เป็นระบบของประเทศไทยเองแล้วก็ทั้งระบบที่รับมาจากต่างประเทศ ในประเทศไทยเองก็มีพระมหากษัตริย์และประชาชน ที่ดีที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเสริมหนุนกันเป็นราชประชาสมาสัยมีผู้นำกลุ่มที่ดีแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมีผู้นำและสมาชิกกลุ่มที่ดีเกื้อหนุนกันเสริมหนุนกันในสิ่งที่ดีงามเติมเต็มกันหมดอะทั้งภาพใหญ่ภาพย่อยต่างๆพลังความดีเติมเต็มกันหมด อย่างนี้เป็นต้น ในขณะเดียวกันก็ พัฒนาประชาธิปไตยขาเดียวแม้ประชาธิปไตยขาเดียวในประเทศไทยก็เติมความดีเข้าไปด้วย ตอนนี้กำลังเติมความดีเข้าไปแม้แต่ขาเดียวก็จะเติมความดีเข้าไปคือเติมสองขาเข้าไปในขาเดียว นะทำขาเพิ่มขึ้นมา ทำขาเพิ่มขึ้นมาในขาเดียว <laughs> เนี่ยประเทศไทยกำลังทำอันนี้ตอนนี้กำลังตื่นตัว กำลังทำอันนี้ แล้วประชาชนจะเริ่มรู้ทีนี้ก็จะเริ่มไม่เลือกและพวกขาเดียว นะ พวกที่ไม่มีคุณธรรม ไม่มีจริยธรรมไม่มีความซื่อสัตย์นี่จะเริ่มไม่เลือกแล้วเพราะว่าอะไรพวกเข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้วเลือกมาตะลุกี่ทีกี่ทีนี่โอ้โหหนี้สินบานเบอะข้าวยากหมากแพงเดือดร้อนโอ้กอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวแล้วก็ ส่วนรวมเนี่ย แทบจะไม่ได้อะไรเลยประชาชนส่วนใหญ่เดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละเป็นอย่างนี้